ล่อลวงอะครับ
ฮะ
ใช่ ใช่ครับ
น้องสาวของ
ใช่ ใช่ครับ
ล่อลวงยังไงครับ
เขา เขาแบบพาหญิงไปซ่อมท่อ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จีบ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ม่อ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแบบน้องสาวเขาก็ฟีลแบบล่อลวง อะไรอย่างเงี้ยครับ พาไปซ่อมท่อในเมือง พาเล่นนู่นเล่นนี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบไปอ้อนไปอะไรแบบหนู เรียกหนู เรียกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแบบน้องสาวผมก็ นอย อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รู้ทีหลัง <chuckles> ผมอยากจะร้องไห้ครับ
อันนี้อยากจะร้องไห้อยากจะหัวเราะเนี่ยครับ
แบบ น้องสาวผมหลอก
<laughs> อ่ะคือ
คือ
น้องสาวชื่ออะไรครับน้องสาวชื่ออะไรครับ
มันเรื่องใหญ่นะพี่ ผมไม่เปิดเผยชื่อได้ ได้ไหมครับ
อ๋อไม่เคยเปิด
คือเขาเป็นสตรีมเมอร์ในในนี้ใน
แล้ว stream แล้วแล้วสตรีมเมอร์เนี่ย
Familia อะครับ ค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยครับ พา พาครับ น้องผมไปซ่อมท่อ แล้วก็ไปม่อ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแบบเขาก็ฟีลแบบล่อลวงน้องผม อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบ
เอออ๋อ
แล้วชอบชอบ
โอเค
ชอบที่จะแบบว่าเรียกหนู เรียกคะขา ทำตัวน่ารัก อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็
อืม
พอน้องสาวผม พอน้องสาวผมแบบงอนก็ เขา เขาก็ง้อ ง้อ ง้อ แต่เวลา ข เวลาแบบว่า อืม น้องสาวผมไปเห็นเขาไปม่อหญิงไปอะไรงี้ น้องสาวผมก็ไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นหนุ่มแก๊งเจเมืองเอฟอะครับ ผม แบบผมไม่เปิดเผยรูปพรรณสัณฐานได้ไหมครับแต่แบบว่าผมไม่เคย
อืม อืมไม่ต้องเปิดเผยแล้วครับเออแต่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 น่าจะเออไม่ต้องเปิดเผยหรอกครับ
อืม มัน อันนี้ผมจริงจังนะพี่
เออเออเออ
ผมไม่เล่นนะ
เออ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 
พี่
เออผมผมจริงจังอาจจะผมมีคำแนะนำเอาฟังไหมจะฟังไหม
อันนี้ อือ ไม่ ไม่ครับ ไม่ไม่ฟัง
เอาไม่ฟังก็เรื่องของพ่อมึงไอ้สัส
อือ ครับ
มาหมายัดแม่มันพ่อมึงไอ้เหี้ยหลังไอ้สัตว์ครับผมใครครับเนี่ยฮัลโหล
ผมผมเองครับพี่น้องชายพี่เองผมผมจะมาเล่าเรื่องผีพี่
อ่ะ เอาน้องแฟรงค์โอเค แล้วเรื่องผี
เรื่องใช่เจอมาล่าสุดเลย
อื้อหือตัด ช็อต feel กูมากกูเพิ่งโดนไอ้เหี้ยตะกี้มาอ่ะอย่าอ่ะนะครับ
ผมผมขอเปิด sound ด้วยได้ไหมพี่เพื่ออรรถรส
อ่ะได้ครับได้ได้ได้อ่ะ
ได้ไหม อ่า
ผีนานไหมเนี่ยเอาของโอ้โหเหี้ย
อันนี้ อันนี้อันนี้พี่ได้ยินไหมพี่
ครับผมอ่ะเอาเรื่องผีกันมา
อ่ะคือคือมีมีมีอยู่วันหนึ่งใช่ไหมพี่
อืมครับผม
ผมอ่ะจะไปต่างจังหวัดกับกับพ่อไปสองคน
อืม
จะไปจะไปรับยายที่ต่างจังหวัด ระหว่างทางอ่ะผมเอ่ยเอ่ยชื่อจังหวัดได้ใช่ไหมพี่
เอ่ยชื่อได้ครับ
ก็คือผมจะไปทางพะเยาอ่ะพี่ จากจากเชียงรายไปทางพะเยา
จะอาจจะไปพะเยาจะกลับบ้านเหรอหรือว่าไงครับ
ไม่ไปไปรับยาย
คุณ ไปรับยายคุณอ่า
ยายใช่ยายไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วจะไปรับยาย
นี่มึงยังอยู่เหรอไอ้เหี้ยไรอันไอ้ชาติหมาไป อืม
พอ พอระหว่างทางที่ขับไปนะพี่สองข้างทางอ่ะ
พี่ตี๋คะหนูมีเรื่องขอร้องพอดีหนูมีปัญหาปวดไหล่เพราะหนูไปทำนมละเงินไม่พอเลยทำข้างเดียวก่อนหนูรบกวนพี่โอนมาให้ได้ไหหนูจะทำสามเต้าให้สมดุล
ไอ ตอนออกจากเชียงรายอ่ะมันมันจะมีไฟแต่พอ เข้าเริ่มเข้าพวกเชียงคำทางภูซางอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็น ลัดป่าอะไรพวกเนี้ยพี่ลัดลัดป่าลัดเขาไฟมันไม่ค่อยจะมี
ครับผมอ่ารัดป่ารัดเขาไฟไม่ค่อยจะมี
ทีเนี้ย คือผมผมอ่ะก่อนนอนอ่ะคือผมชอบฟังรายการผีอ่ะพี่
ครับผม
คือเขาหลายๆคนน่ะจะบอกว่าเวลาเจออะไรข้างทางอ่ะอย่าทัก
เออเออเดี๋ยวทัก
เขาไม่ให้ทัก
อืมอันนั้นเดินทางด้วยรถอะไรครับ
อ่าฟอร์ดกระบะครับกระบะพี่
เป็นกระบะอ่าขับกระบะอ่ะ
สี่สี่ประตู
อืม
ใช่เสร็จแล้ว
นั่งคนเดียวเลย
ที่
คือคุณแฟรงค์มาคนเดียวเลย
นั่งสองคนกับพ่อนั่งสองคนกับพ่อ
กับพ่อใครขับใครขับ
พ่อครับ
พ่อขับเรานั่งคู่นั่งหน้า
ใช่ใช่ครับใช่
อ่าโอเคโอเค
เสร็จแล้วทีเนี้ยขับไป หางตาผมอ่ะ
อืม
เพราะผมนั่งฝั่งติดติดขอบถนนใช่ไหมพี่ขาไปอ่ะ
ครับผม
ขาไปอ่าผมนั่งห่างตาผมอ่ะไปเห็น แบบ เหมือนเป็นคนใส่ชุดสีขาวอ่ะพี่
เฮ้ย
หางตาเห็นแบบขาวๆอ่ะ
เฮ้ย
แต่ไม่แน่ใจว่าว่าใช่ไหมแต่ผมยังไม่แน่ใจแล้วก็ไม่กล้าทักด้วย แล้วผมก็หันไปมองหน้าพ่อ
คือคือ ขับพ่อขับเร็วไหม
ขับเร็วพ่อผมเป็นคนขับรถเร็ว
ตอนนั้นอ่ะ อ่ะแล้วไปไปขับจากเชียงรายไปพะเยารับยาย
ใช่ขับขับขับไวก็มัน ใช่
และทีเนี้ยระหว่างทางระหว่างเชียงรายไปพะเยาเนี่ย
ใช่
ข้างทางเนี่ย
ใช่เป็นป่ารัด
เป็นป่า
รัดเขา
เออ
ใช่ ทีเนี้ยพ่อผมขับเร็วห่างตาผมก็เลยแบบ
โอ้ขนลุก
ห่างตาผมไปเห็นผมก็ไม่กล้าทักก็หันไปมองหน้าพ่อพ่อผมก็มองหน้าผม
เออ เออ
อ่าในใจผมก็คิดเอ้ย แม่งใช่ปะวะแต่พ่อหันมามองหน้าเราละ
เออ
อ่ะก็เอ้ยหรือว่าขับเร็วแล้วเราเห็นพวกเสาหลักกิโลอ่ะพี่
เออเออเออ
หรือว่าเห็นอ่าหลักกิโลมันผ่าน
เออ
ก็ขับไปอีกทีนี้ไอทางโค้งมันเยอะใช่ไหมพี่
ครับผม
ทางโค้งมันเยอะพ่อผมอ่ะก็เลยขับช้าลงมาหน่อย
เออ
อ่าเห็นอีก
เห็นอีก
ขับไปใช่ขับไปประมาณอีกสิบกิโล
อุ้ย
เห็นอีก
อุ้ย แล้ว
ใช่ทีเนี้ย ผมก็มองหน้าพ่ออีก ผมก็ว่าเฮ้ย เริ่มเริ่มเริ่มไม่ใช่แล้วเพราะว่ารอบเนี้ยเราขับช้าเราเห็นชัดชัดขึ้น
เออ เออ เออ
ขับไปอีกไม่ถึงนาทีใช่ไหมพี่
เออ
เห็นอีก
เฮ้ย สามรอบแล้วนะ
ใช่เห็นอีก
อ้าว
แล้ว ผมบอกพ่อเลย เอางี้ รอบที่สี่เนี่ย ถ้าถ้าเห็นอีกให้พ่อจอดรถเลย
อ่า จอดเลย
จอดจะจอดเลย
คือเห็นเป็นร่างเงาขาวๆอยู่ข้างทางใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็คือทั้งทั้งคุณแฟรงค์แล้วก็คุณพ่อคุณแฟรงค์เนี่ยเห็นพร้อมกันเหรอฮะ
ใช่เห็นเหมือนกัน
โอ้ โอ้อ่ะครับผมอ่ะ
แต่ผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เออ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่เห็นมาแล้วสามรอบถ้าเห็นรอบที่สี่อ่ะคือบอกให้พ่อเลยพ่อจอด แบบนี้เลย
อืม อืม
ส่งลิงก์ดิสให้ผมหน่อยครับ
ขับไปได้แป๊บเดียวพี่
สายข่าวอีสปอร์ตที่เองผมจะมอบู่กับเรื่องนี้มาสี่ปีแล้วอันนี้จริงจังนะครับ
เจอ พ่อแล้วพ่อผมจอด พอจอดเสร็จปุ๊บ
อืม
รถกระจกลงไปเลย ยังไม่ทันพูดอะไร
เออ
ไอ้สีขาวๆนั่นน่ะพูดมาก่อนเลยเป็นคนใส่ชุดขาว
เฮ้ย เฮ้ย
บอกว่ามึงจะวนอีกนานไหมกูเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย วนอยู่ที่เดิม
อ้าว
ขับรถวน
ขับรถวน
อืม
วนเวียนวน
อืมอืมเขายืนอยู่ตรงนั้นนานแล้วแหละ
เขาเห็นว่าเขา
วนอยู่ที่เดิม ใช่เขาเห็นขับรถวนเขาบอกวนอีกนานไหม
ไปไปซักไป ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้นี่หน้าตาหล่อดีอ่ะผมให้ดิสมามึงเข้ามา ทีละคนนะครับเพราะคนขอเยอะมากครับตอนนี้แชทแชทแชทเพจระเบิดแล้วครับตอนนี้ โอ้โหสิบสิบห้าคนน่ะ ตอนนี้คนที่อยากเข้ามาฟังอ่ะสิบห้าคนนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะทีละคนนะครับอาจจะรับฟังได้ทั้งสองสามสายแล้วก็เดี๋ยวจะ น่าจะไป พักผ่อนละ เสียงไม่มีครับเดี๋ยวขอไป save เสียงตัวเองก่อนนะไว้ไว้ถ้าเสียงมีเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวจะมา stream ให้นะครับตอนนี้คือตะโกนไปสองสามวันอะ เสียงไม่มีเมื่อวานก็พากครับ วันนี้มารับฟังยาวเลย แล้วน้องเข้ามา เอ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู TikTok เออ มึงใจเย็นๆทีละคน เอ้า ไอ้เหี้ยกูกำลังกูกำลังขนลุกเลย คนอื่นก่อนเลยพี่แม่ด่าโอ้ เจ็บไหม เจ็บแม่ ไอ้สัตว์เอ้ย อ่ะกูให้หมดเลยแล้วกันอ่ะ ขอแบบเรื่องซีเรียสบ้างแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้อ่ะสวัสดีครับ